ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ยุติบทบาทพิธีกร มดดำคชาภา ประกาศยุติบทบาทพิธีกรรายการดัง 2 พิธีกรอ้าปากค้าง มดดำคชาภาตันเจริญ ประกาศยุติบทบาทพิธีกรรายการดัง ด้าน 2 พิธีกร เอมมี่มรกต ดีเจดาด้า ถึงกับอ้าปากค้างเลยทีเดียว เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับมดดำคชาภา พิธีกรดัง และเป็นที่พูดถึงในฐานะพิธีกรฝีปากกล้า อันดับต้นๆของวงการบันเทิงไทย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือน้ำเสียงที่แหบ ซึ่งต่อมาเขาได้แจ้งเกิดในรายการโทรทัศน์ของตัวเองที่มีชื่อว่าแฉ ซึ่งเขาเป็นผู้ดำเนินรายการหลัก ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ทำรายการแฉ มดดำเจอดราม่ามาหลายต่อหลายครั้ง แต่ต้องบอกเลยว่าทำให้รายการของเขานั้นยิ่งโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดจู่ๆทางด้านมดดำคชาภา ประกาศยุติบทบาทพิธีกรรายการแฉ โดยทำเอาทางด้านพิธีกรร่วมอย่างเอมมี่มรกตและดีเจดาด้าอ้าปากค้าง เพราะเพิ่งรู้ขณะที่กำลัง on air เลย โดยทางด้านมดดำคชาภาได้กล่าวว่า ตนเองจะขอยุติบทบาท รายการนี้จะขอทำเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย ฝากพิธีกรที่เหลือด้วย ส่วนพิธีกรที่เหลือก็ต้องฝึกอ่านข่าว ซึ่งทางด้านเอมี่มรกตและดีเจดาด้าถึงกับถามว่าเจ้าตัวพูดจริงหรือพูดเล่น ก่อนที่ทางด้านมดดำคชาภาจะบอกว่าพูดจริงทำเอาคนทั้งคู่ อึ้งพูดไม่ออกเลยทีเดียว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ